แองเจล การ์เซีย ชี้คาเนโลหมดไฟแล้วหลังพ่ายครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้น แองเจล การ์เซีย เทรนเนอร์จอมเดือดและคุณพ่อของทางแดนนี่ การ์เซีย มองว่าคาเนโล อัลวาเรซซูเปอร์สตาร์ชาวเม็กซิกัน เริ่มหมดแรงและโรยลง หลังแพ้เทอเรนซ์ครอว์ฟอร์ดแบบขาดลอยเมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งไฟต์ดังกล่าวครอว์ฟอร์ดขึ้นไปต่อยในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ ซึ่งเป็นพิกัดถนัดของทางคาเนโลพร้อมโชว์ฟอร์มสุดโหดทั้งความแม่นยำ ระดับมือสไนเปอร์และคางเหล็กตลอด สิบสอง ยก จนสร้างความฮือฮาในวงการ ขณะที่ทางคาเนโลเอง แม้จะยังเดินหน้าลุยออกหมัดหนัก โจมตีลำตัวเหมือนเดิม แต่ก็สู้เทคนิคและจังหวะของบัตรไม่ได้ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า เริ่มขาดความสดและสปีดไม่เหมือนเดิม ผมไม่ได้จะลดเครดิตของทางครอว์ฟอร์ดนะ เขาสุดยอดจริง แต่คาเนโลดูเหมือนจะหมดไฟไปแล้ว แองเจล การ์เซีย ให้สัมภาษณ์กับไฟท์ฮับปีที่ผ่านมาเขาชกถึง สาม ไฟต์ทั้งกับเอ็ดการ์ เบลังกา วิลเลียมสกัน และครอว์ฟอร์ด นั่นถือว่าเยอะมากสำหรับนักชกระดับเขาที่อยู่ในวงการมานานขนาดนี้ แองเจลกล่าวสำหรับทางคาเนโลนักชกในวัย สามสิบห้า ปี เริ่มชกอาชีพตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี เขาผ่านศึกหนักมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี โดยเฉพาะไฟต์เดือดกับทางเกนนาดีโกลอฟกิน ดิมิทรีบิวอลที่ทิ้งร่องรอยความสึกหรอไว้ไม่น้อย ล่าสุดเจ้าตัวเตรียมเข้ารับการผ่าตัดข้อศอก และเลื่อนการคัมแบ็กออกไปจากกำหนดเดิมในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก แองเจล การ์เซียยังพูดถึงผลกระทบจากไฟต์ในอดีตว่าทริปเปิลจีต่อยแรงมากนะ หมัดฮุกนั้นตีเข้าเต็มกะโหลก จนคาเนโลเจ็บเยอะกว่าที่ทุกคนได้เห็นแน่ เขาพร้อมทิ้งท้ายถึงกรณีที่คาเนโลเลี่ยงการชกกับเดวิดเบนาวิเดสว่า ตรงนั้นเขาฉลาดดีนะ แต่เขาควรฉลาดแบบนั้น ตอนเลือกชกกับเทอเรนซ์ครอว์ฟอร์ด เขาไม่ควรขึ้นชกกับบัตรเลยด้วยซ้ำ แองเจล การ์เซีย เทรนเนอร์จอมเดือด และคุณพ่อของแดนนี่ การ์เซียกล่าวนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ